สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบนแบบคู่คี่ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูหลักสิบบนนะคะ เราจะหาตัวยืนนะคะ ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะ อาจารย์จะขอเลือกจากแนวทางของหลักสิบบน วันนี้จะต้องหาให้ได้นะคะ ว่าเราจะปักหลักนะคะ หรือว่าฟันธงไปที่ตัวเลขอะไรนะคะ เรามาบีบตัวเลขนะคะจาก10ตัวนะคะ ให้เหลือหลักสิบบนเพียงแค่2ตัวก่อนนะ แนวทางของหลักสิบบน อันนี้จะเป็นแบบคู่คี่นะคะ ในตัวสูตรค่อนข้างยาวหน่อยนะคะท่านผู้ชมเราจะใช้หมื่นบวกพันคูณด้วย4บวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ2บวกร้อยครั้งที่1 10ครั้งที่1ร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่4คูณด้วย2บวกด้วย3คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก2บวกการบวก2นี่จะเป็นแนวทางของคู่คี่นะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก700นะคะ700มานี่เลยเนาะเดี๋ยวเรามาคำนวณด้วยกันนะคะ ไล่ไปทีละงวดเลย เดี๋ยวอาจารย์แกะสูตรให้นะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก700เดี๋ยวลองคำนวณสักงวดหนึ่งก่อนนะคะ อาจารย์ทำมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใครอยากคำนวณเล่นๆลองไปคำนวณดูเองนะคะ377 700งวดนี้เลย เราจะย้อนไป1งวดนะ ใช้งวดที่ออก779แล้วก็23ตามคำสั่งสูตรนะ สูตรค่อนข้างยาวต้องค่อยๆดูไปทีละจุดนะคะ ตัวแรกเลยเราใช้หลักหมื่น หมื่นคือเลข0 1,000 7 4เป็น28หน่วยบนเลข9แล้วก็10ล่าง2 2เป็น4ร้อยครั้งที่1 9แล้วก็10ครั้งที่1เลข6 ร้อยครั้งที่2ก็6 10ครั้งที่2ก็9แล้วหน่วยครั้งที่4 7 7 2เป็น14เอาแค่นี้นะคะมาบวกกัน ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10ตำแหน่งนะคะ บวกเลยเนาะ0กับ8กับ9ก็เป็น17 7กับ4เป็น11 1กับ9เป็น10อ่ะหมดไปแล้ว6 6เป็น12 2กับ9ก็เป็น11 1กับ4เป็น5 5กับ3เป็น8แล้ว8บวก2เป็น10นะคะได้เลขคู่นะคะออกมาที่700นี่เป็นงวดที่1แล้วทุกคนก็ลองไปคำนวณเองนะคะอาจารย์เขียนมาให้แบบละเอียดแล้วนะคะ งวดที่2คำนวณมาได้ที่5กับ7แนวทางของเลขคี่นะออก377งวดที่3เลขคี่นะคะ9กับ1ออก8 9 4เราคัดเลือกจากคู่คี่นี่ก็ได้นะคะ ต่อไปงวดที่4 4กับ6นะเลขคู่นะเลข6 5 6 3ค่ะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่5เลขคู่นะคะ8กับ0ออก6 8 7เลข8นี่ค่ะ ต่อไปงวดที่6 2กับ4นะแนวทางของเลขคู่ออก2 2 7นี่ค่ะ งวดที่7 8กับ0นะออก3 8 8ต่อไปงวดที่8 0กับ2ออก3 0 9เลข0ต่อไปงวดที่9 5กับ7นะออก3 5 2เลข5แนวทางคู่คี่นะคะเดินมาระยะทั้งหมด9งวดแล้ว ตามต่อไปงวดที่10เลย9กับ1นะคะออก3 9 2เลข9งวดที่11แนวทางเลขคู่นะคะ2กับ4ออก2 4 6บางครั้งมันมา2ตัวเลยนะที่เราคำนวณได้ แต่เราไม่ต้องดูหรอกนะดูเฉพาะหลัก10ก็พอ เอาหลัก10ให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเราได้แล้วเรามั่นใจเราก็ไปรูดได้เลยนะคะ หาแต้ม2ตัวบนมาวัดก็ได้ด้วยนะคะ งวดที่12 0กับ2ออก3 2 4เลข2 12 งวดรวดแล้วนะคะแนวทางของคู่คี่นะ ต่อไปนะงวดที่13บวกมาได้ที่3กับ5ออก8 5 2เลข5นะคะ แนวทางของเลขคี่ ต่อไปงวดที่14 6กับ8เนาะ ออก8 6 5เลข6มีเลข8ด้วย อันนี้ก็มีเลข2ด้วย แต่อาจารย์จะดูเฉพาะหลัก10ก่อนแล้วกัน14งวดรวดเลยนะคะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่15 5กับ7เนาะออก3 5 6เลข5นะคะ ต่อไปงวดที่16 2กับ4เนาะออก6 4 6ยังเป็นแนวทางของเลขคู่ เดี๋ยวเรามาเช็คงวดที่แล้วกันนิดหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเป็นงวดที่17งวดที่ออก9 7 9 7 8นะงวดที่แล้ว สูตรนี้จะใช้หมื่นก็คือเลข7 1,400 4 4เป็น16หน่วยบนเลข6 10ล่างเลข5คูณ2เป็น10ร้อยครั้งที่1 7 10ครั้งที่1ก็4ร้อยครั้งที่2 5 10ครั้งที่2ก็1แล้วก็หน่วยครั้งที่4นะ3 3 2เป็น6นะแล้วก็3คงที่6กับ7เป็น13 3กับ6เป็น9 9กับ7ก็เป็น16บวก4ตัวนี้เป็น10หมดไปนะ5กับ1เป็น6 6 6เป็น12 2กับ3เป็น5 5บวกกับ2คงที่เป็น7ออก9 7 8นะคะแนวทางของคู่คี่สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ตามให้เลย แนวทางของเลขคี่นะคะงวดที่แล้ว ต่อมาแล้วเราลองมาคำนวณงวดที่เราจะใช้นะ เป็นงวดที่18ตามนี้เลยนะคะ มันมีสูตรหลักสิบล่างแบบ4ตัวเดินดีนะคะแล้วก็ระยะกำลังระยะหวังผลเป็นระยะสั้นๆนะคะ ก็ประมาณกี่งวดเนาะเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง จำนวนงวดมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่น่าจะ10กว่างวดขึ้นไปเนาะ มันตัวเลขมันไม่มีชนนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นลองตามดูสำหรับสูตรนี้ถ้าเผื่อใครชอบเดี๋ยวอาจารย์จะนำสูตรนี้นะไปคำนวณกับสูตรระยะยาวนะ ยาวมากเลยเนาะ20กว่างวด อาจจะมีตัวชนนะถ้าสูตรไหนไม่ชนแสดงว่าอาจจะมีสูตรเข้าสูตรหลุดนะ งวดที่18นะงวดนี้ ตัวแรกเลยเราจะเอาหมื่นเข้าไปเลข7เลขเดียวกันเลยหลักหมื่น ส่วนหลักพัน6นะ6 4เป็น24หน่วยบน เลข8 10ล่าง7 2 14แล้วก็ร้อยครั้งที่1เลข8 10ครั้งที่ 1ก็เลข4ร้อยครั้งที่2เลข5 10ครั้งที่2เลข3แล้วก็ตัวสุดท้ายเลย คือหน่วยครั้งที่4เลข5คูณ2เป็น10และอย่าลืม3คงที่มีอยู่แค่นี้นะคะ เราทำการบวกกันเลย7กับ4เป็น11 1กับ8เป็น9 9กับ4เป็น13 3กับ8ก็เป็น11 1กับ4เป็น5 5กับ5เป็น10หมดไปแล้วนะหมดแล้วเหลือเลข3 0 3นี่ก็คือ6นะคะได้6บวก2เป็น8แนวทางของเลขคู่นะคะ เอาสูตรเดินดีระยะยาวเอาสูตรนี้ก็น่าสนใจนะคะท่านผู้ชม แล้วเราทำคำนวณมาเนาะ2สูตรนะแนวทางของหลัก10 2สูตรนั้นมันมีตัวชนนะที่2 3 4อาจารย์จำได้ประมาณนี้นะ2 3 4แต่ว่า อาจารย์คิดว่าสูตร มันไม่ชนกับ6กับ8ตัวนี้นะ อาจารย์จะลองเอาเทียบกับระยะยาวถ้าระยะยาวมันชนกับตัวนี้ก็ตัวนี้น่าจะเดินแต่ถ้ามันไปชนกับอี2 3 4 5หรือว่า2 3 4ในแนวทางของหลัก10 EP แรกๆเนี่ยที่อาจารย์สอนให้อาจารย์ตามสูตรเก่าให้อยู่นะคะ มันมีโอกาสชนกันหรือว่าไม่ชนกันเนาะก็มี2 3 4นะ แล้วก็มี เด่นบนนะ2ตัวมาตัวนี่คือ3กับ4อันนี้มัน6กับ8แสดงว่า6 3 6 4 8 3 8 4ก็โอกาสเข้าอยู่แล้วก็ยังมี7อีกตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นเลขวิ่งตัวเดียวโอ้โหมันไม่มีตัวชนเลยเนาะเราสามารถจับได้เลยเนี่ยจับ3ตัวได้เลยนะแต่ยังไม่จับนะคะ เพราะมันมีตัวเด่นเนาะ ถ้าปรับเป็นหลัก10ก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นชุดเด่นอยู่ เด่นแต่ปักหลัก10มันก็ได้2ตัวมาตัวนะจะเป็นเด่น ถ้าเราไม่ปักหลักนะมันจะเข้า ตำแหน่งที่มันชอบเดิน มันก็เดินทุกตำแหน่งเนาะ3 4อาจารย์ลองเอาสูตรนี้ไปปรับเป็นหลัก10ก็ได้อยู่นะมันก็เข้าทุกงวดเหมือนกันแต่โอกาสการหลุดก็มีนะเป็นระยะสั้นๆนะมันจะน่าจะเป็น3กับ4แล้วพอปรับเป็นหลัก10ก็จะเป็นลดไปแต้มหนึ่งคือ2 3 4และอันนี้ก็หลัก10เหมือนกันใช่ไหม8กับ8กับ9นะมันไม่ชนกันแต่ถ้าเทียบเป็นแค่เด่น มันจะได้แค่3กับ4ถ้าปักหลัก10นะเข้าทุกงวดเลยก็คือ2 3 4อันนี้6กับ8มันไม่ชนเพราะฉะนั้นทำเป็นแค่เด่นก่อนแล้วกัน เด่น3เด่น4นะ นี่ก็เป็นคู่โต๊ะนะ6 3 6 4 8 3 8 4แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาตัวนี้เลยมันจะได้เป็นตัวไหนนะ เราลองไล่ดูเนาะอันนี้คือเด่นนะคะถ้าปักไปหลัก10คือ2 3 4ก็ไม่ชนอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองจะไปเทียบกับระยะยาวเนาะ อาจารย์ทำให้นะคะระยะยาวนี้เดินดีนะ สูตรที่อาจารย์คำนวณของที่แล้วที่มันเข้าหลัก10ในเลข7เนี่ยงวดนี้อาจจะหลุดก็เป็นได้นะถ้าเกิด2ตัวนี้นะ ทางมันมาแบบนี้3เนาะ แล้วมาตัวนี้2แล้วก็เยื่อนมานี้3เอาตัวนี้ก็สวยอยู่นะ ลองดูซิตัวนี้ เลข8 ตัวเก่ามันน่าจะติดมาตัวหนึ่งปกติมันจะติดมาตัวมีงวดนี้นะคะ978เนี่ยไม่ติดตัวที่เป็นเลขเก่า เลข4ตัวนี้ก็มีนะคะแนวทางของเลขวิ่งของที่จะมาต่อของสูตรเนี้ย แบบ4ตอนแรกอาจารย์คิดว่าเลข9ตัวนี้นะที่เป็นเลขวิ่งระยะยาวมันจะหลุดนะมันจะกลายเป็นเลข4นะ อาจจะเป็น478ที่อาจารย์วางไปเนาะอันนี้7 7ตัวนี้ก็เอาของสูตรเก่านะงวดนี้ได้เป็น2 3 4มันไม่ชนกับ6กับ8นะท่านผู้ชมเห็นไหมถ้ามันชนก็ทีเดียวก็จบแล้วนะ มันไม่ชนนะรอผลก่อน จะใช้ตัวไหน อาจารย์ชอบเลข8นะเชียร์เลข8ถ้าเป็นคู่โต๊ดก็จะเป็น8 3 8 4ถ้าตัวเด่นนี้เดินต่อใช่ไหมก็จะเป็น โต๊ด8 3 8 4แล้วเราได้เลข7ใช่ไหม อันนี้10ใช่ไหม จะเป็น7เนี่ย7 8 3 7 8 4ที่เราคำนวณมามันไม่มีชนเลยนะ เพราะฉะนั้นเลข7เนาะ2สูตรนะ สูตรระยะสั้นกับสูตรระยะยาวไปเลขวิ่งตัวเดียวนะถ้ามันมาก็7เลย อู้สวยด้วยเนาะ7 8 3 7 8 4นี่ อ่ะเขียนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ พออยู่ในสมองบ้างนะ ถ้าเด่นตัวนี้นะอาจารย์เคยเอาไปปรับเป็นหลักร้อยนะมันจะเป็นเลข2นะเป็น2 3 4อาจจะหลุดก็ได้นะไอ้2 3 4อาจารย์ก็ชอบชุดนี้นะ เพราะว่าไอ้ชุด2 3 4มันกับระยะยาวมันไม่ชนนะ เดี๋ยวลองทำสูตรนี้ให้ดู คลิปต่อไปเลยเนาะ อันนี้อาจารย์จับเป็นโต๊ดให้นะ3ตัวนี้ก็คือโต๊ดแต่ถ้าให้สวยก็เอา8ไว้ตรงกลาง จะเป็น3 8 7หรือว่า4 8 7ก็ได้4 8 7 3 8 7มันสามารถ กลับเป็น2ระยะนะก็จะเป็น ถ้าเอา3นะ3 8 7 8ต้องอยู่กลางนะฮะ8 7 8แล้วอาจจะ8 7นะมันมาเนี่ย6 5แล้วก็5 6อ่ะ นี่7 8ใช่ไหมอาจจะเป็น8 7ตัวนี้แล้วก็เป็น4เนาะ4 8 7เรายังไม่ทราบหลักร้อยกับหลักหน่วยใช่ไหมก็ถ้าเป็นจับง่ายๆก็แบบนี้เลย7 2สูตรชนกันเนาะน่าจะเดินนะ ได้4ชุดตามจริงมาได้แค่2ชุดเลยแหละ แต่เรายังไม่รู้หลักของร้อยกับหน่วย ก็เลยจับไว้เป็นแบบนี้เลย3กับ4มาจับกับ8ตัวนี้นะ นี่ก็เสี่ยงโชคได้เลยเนาะ แต่ว่าอาจารย์ก็ยังไม่อยากให้ตัดสินใจนะเพราะว่าก็อยากจะให้เรียนไปหลายๆสูตรก่อน เดี๋ยวฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel โอเค เดี๋ยวลดหน้าจอนะคะแคปไว้ก่อนอันนี้แนวทางของหลักสิบบนแบบคู่คี่นะคะ เราทำไปแล้ว1สูตรนะมันจะได้2 3 4 5มันมาแค่5มันไม่ถึง6ถึง8เพราะฉะนั้นมันไม่ชนกันเดี๋ยวลองไปอาศัยหลักสิบบนนะคะระยะยาวเดี๋ยวอาจารย์จะเทียบให้ในคลิปต่อไปเลยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ